สวัสดีครับ แดงโปดชีวิตดินครับ ถ้าสายผ้าใบนะครับ มันยาวเกินไปไม่ต้องตัดนะครับ เราก็โค้งเอา สำหรับสายส่งน้ำผ้าใบของผมก็จะมีอยู่ชุดหนึ่งนะครับ ซึ่งก็จะสามารถใช้ได้กับทุกๆแปลงเลย เพราะฉะนั้นเวลาย้ายแปลงแล้วสายผ้าใบของผมก็จะไม่มีการตัดนะครับ ถ้ามันยาวไปเราก็จะอย่างทำแบบนี้นะครับ เราก็จะโค้งเป็นวงกลม อาจจะไม่เป็นวงกลมก็ได้นะครับ เพียงแต่ว่าอย่าให้มันงอแค่นั้นเอง ให้น้ำมันไหลได้สะดวก ก็แล้วแต่นะครับว่าเราจะไปเอาโค้งเอาตรงที่ปลายสายหรือว่าที่ต้นสายนะครับ อย่างตรงนี้ก็จะโค้งเอาไว้ที่ตรงต้นเครื่องเลย ตรงที่เครื่องดึงน้ำ เราก็จะถือคติที่ว่าเกินมันดีกว่าขาดนะครับ เพราะบางทีถ้าสายมันยาวเกินไปประมาณสักห้าเมตรสิบเมตรอย่างเงี้ยถ้าเราตัดก็จะเสียดายสาย แต่ว่าสายในหนึ่งระบบของผมก็จะมีความยาวที่มันแตกต่างกันอยู่บ้างนะครับ อาจจะมีสายสองนิ้วหนึ่งร้อยเมตรสามนิ้วหนึ่งร้อยเมตรแล้วก็สายที่เป็นสองนิ้วก็จะแบ่งเป็นห้าสิบเมตรสามนิ้วก็มีห้าสิบเมตรอย่างเงี้ยครับก็เพื่อที่ว่าเวลาเราไปใช้หน้างานนะครับมันจะได้มีความยืดหยุ่นเราก็จะคำนวณคร่าวๆนะครับว่าจากสระน้ำเนี่ยไปที่แปลงเนี่ยมันกี่เมตรเราก็จะใช้สายที่ไม่ได้ติดก๊อกเป็นสายส่งน้ำก่อนอ่าแล้วก็จะให้มันเกินๆหน่อยนิดนึงที่แปลงพอมันเกินนิดนึงแล้วก็จะโค้งไว้พอถึงในแปลงเราก็จะใช้เป็นสายที่ติดก๊อกนะครับและสายติดก๊อกนี่ถ้าจะให้สะดวกก็คือเราควรจะตัดไว้อ่าเป็นห้าสิบเมตรนะครับเพราะว่ามันจะได้ง่ายต่อการจัดเก็บ ส่วนวิธีการเดินสายนี่ก็แล้วแต่เลยนะครับว่าใครจะชอบแบบรูปแบบไหนอย่างทีมงานผมนะครับเขาชอบไดโนเสาร์เขาจะโค้งให้เป็นรูปไดโนเสาร์แต่ผมดูแล้วก็มันไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่ มันไม่เหมือนตัวไดโนเสาร์นะครับมันดูเหมือนจะเป็นไข่ไดโนเสาร์อย่างของผมเองนี่มักจะทำเป็นรูปวงกลมนะครับเพราะว่ามันประหยัดพื้นที่ดีแต่ก็ไม่ตายตัวนะครับเราจะทำแบบไหนก็ได้ขอเพียงแต่ว่าอย่าให้สายมันพับเท่านั้นเองเพราะถ้าสายมันพับแล้วน้ำมันจะไหลไม่สะดวกก็แค่นั้นเองส่วนข้อดีของการใช้สายผ้าใบนะครับมาแทนท่อ พี วี ซี ก็คือเราจะได้ไม่ต้องมาต่อตรงข้อต่อนะครับเพราะว่าท่อ พี วี ซี นี่มันท่อนละสี่เมตรมันก็จะเสียเวลาต่อท่อหน่อยและอีกอย่างหนึ่งก็คือจะประหยัดพื้นที่นะครับในการขนย้ายอย่างตรงเนี้ยแปลงเนี้ยสามร้อยเมตรนะครับจากสระน้ำไปตรงสุดแปลงอย่างสามร้อยเมตรนี่ถ้าเป็นท่อ พี วี ซี นี่ก็จะใช้ท่ออยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบห้าท่อน แต่สิบห้าท่อนนี้ได้รถกระบะคันเดียวนี้ไปไม่หมดนะครับพอเรามาเปลี่ยนเป็นสายผ้าใบนะครับเราก็สามารถจะเอาเครื่องดึงน้ำเนี่ยขึ้นไปได้ด้วยและถ้าเราจะใส่ปุ๋ยไปกับน้ำหยดเราก็สามารถบรรทุกปุ๋ยขึ้นไปได้อีกคือถ้าเราเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมนะครับเวลาเราให้น้ำเสร็จสับนี้เราก็สามารถเก็บกลับกันได้เลยเรียกได้ว่ามาเร็วไปเร็วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ